เออ
รื่องหัวใจเห็นว่าตอนนี้มีหนุ่มคนใหม่ครบแล้วจริงหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่อยากพูดอะไรเยอะมาก
เออ
เพราะอะไรถึงแบบไม่ไม่ไม่เปิด
ค่ะ อ๋อก็แหมก็พี่ๆแบบเดี๋ยวก็พูดไปนิดนึงพี่ๆก็รู้เยอะแล้วก็อย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
ไม่รู้เลยพี่ก็เลยถาม
คะพูด หนูพูดนิดเดียวพี่ๆรู้กันเอามาจากไหนคะ
เออ
แต่ว่าแปลว่าแปลว่าไม่ได้ปฏิเสธเนาะว่ามีคนที่คบอยู่
เพราะว่ามีคนเออ
<laughs> ค่ะ
เอออย่างงี้
เป็นใครอะไรยังไงที่ไหนคะ
อ๋ออันนี้
นอกวงการ
นอกนอกวงการค่ะค่ะไม่ไม่มีอะไรมากค่ะ
เป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่าใครแนะนำให้รู้จักกัน
เป็น
เออรู้จักกัน จากคนสนิทอะค่ะใช่
อ๋อ อะ
จริงๆหลายคนมองว่าที่ไม่กล้าเปิดเป็นเพราะเป็นเพราะรักครั้งครั้ง
ใช่
ครั้งก่อนเข็ดกับรักครั้งก่อนกับ
ก่อนหรือเปล่ากับเออกับพัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คนนั้นน่ะ
อ๋อคนไหนคะ
เออ พูดได้ไหมครับ พอตเตอร์เออ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวค่ะใช่
อืม
คืออยากอยากให้มั่นใจ เออมากมากกว่านี้ค่ะแล้วก็ค่อยค่อยพูดดีกว่า
หนุ่มคนที่เราแอบคบ
ใช่
เอ๊ย คบกันอยู่นี่อายุเท่ากัน หรือ
อ๋อ
อายุใกล้เคียงกันไหม
<laughs>
อะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ค่ะห่างห่างอายุใช่เขาเป็นพี่ค่ะ
เขาเป็นพี่ เอ อ
คบกันนานเท่าไหร่จ๊ะประมาณ
เออประมาณครึ่งครึ่งปีค่ะใช่
อืมนานกันเนาะ
ค่ะ
เออ เรียกว่าคนรู้ใจได้ยังจ๊ะ?
อันนี้ไม่ไม่ขอไม่ตอบดีกว่าค่ะ
เออเป็นเพราะว่าฝ่ายชายไม่กล้าออกสื่อ หรือว่าเราไม่อยากเปิดตัวเอง
อ๋อยังยังไม่อยากเปิดเท่าไหร่อะค่ะใช่
เออ
รอพี่ๆแบบเจอโป๊เชดีกว่าแล้วก็มาถามอะไรเงี้ยมีหลักฐานให้หนูดูเออหนูก็จะบอกโอเคใช่
อืม อ๋อ แล้วรูปร่าง อะไรอย่างงี้
<laughs>
เป็นลักษณะยังไงครับเออ
อ๋ออันนี้ขอไม่ตอบเหมือนกันค่ะ
เออ แง้ม ๆ ชื่อได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้
<chuckles> เออ
กลัวจะเป็นเหมือนแบบครั้งก่อนหรือเปล่าคะอาจจะแบบผิดหวัง
อืม
อืม
อ๋ออันนี้เรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่านี่คนใหม่ก็คือคนใหม่ค่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องเก่าค่ะใช่
อืม อืม แล้วคนเก่าได้มีการติดต่อพูดคุยกันบ้างไหมครับ?
ยังคุยกันอยู่ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ได้คุยกันเลยค่ะตั้งแต่ เอ่อคุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อปีนู้นแล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้วอะค่ะใช่ต่างคนต่างอยู่
อืม แล้วพอ แล้วพอทราบไหมครับว่า ตอนนี้เขากำลังจะไปรับใช้ชาติ อะไรอย่างงี้ เขาได้มีแบบโทรกริ้งมา อะไรอย่างงี้ไหม?
อ๋อไม่ไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะเหรอคะ
อื ม ๆ
อ๋อ
เรียกว่าไม่ได้ตามข่าวของ
ก็โชคดีโชคดีด้วยค่ะ <laughs> โชคดีค่ะ
<chuckles> เออ จะมีโทรไปแบบว่าแสดงความยินดีกับเขาไหม?
อ๋อก็คงฝากฝากพี่ๆแล้วกันค่ะขอให้โชคดีแล้วกันค่ะ
อืม เรียกว่าขาดการติดต่อกับพอตเตอร์ไปเลยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
เป็นเพราะสาเหตุอะไร หรือว่าเขาไม่ติดต่อเรามา หรือว่าเราไม่ค่อยอยากจะคุยกับเขา
อ๋อ ไม่หรอกค่ะคือ เราก็เริ่มชีวิตใหม่กันทั้งคู่นะคะต่างคนก็ต่างไปอะค่ะเพราะ
เออ อืม
ต่างคนก็ต่างต่างเจอแบบคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ไม่คิด
ก็โชคดีแล้วกัน
ไม่คิดจะกลับมาเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
อ๋อก็คุยได้ปกติค่ะไม่มีอะไรค่ะแต่ว่าช่วงแรกช่วงช่วงนู้นคือหนูหนูแบบยุ่งด้วยเขาก็ยุ่งด้วยอะไรเงี้ยก็แบบห่างกันไปอะไรเงี้ยใช่
อา
แต่ไม่ได้โกรธกันเนาะ
ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เรากำลัง in love กับครั้ง รักครั้งใหม่เนาะ
อ๋อก็
กับหนุ่มคนใหม่
<laughs> ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ <chuckles>